คลับเขาทำให้เธอเขาอยากให้เธอเห็น
อ๋อ
อยากให้เธอดู ใช่ไหม พร้อมไหม ขอไฟลงนิดนึงนะครับ ระวังไงหลังนะพ่อคุณ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ทุกครั้งที่ดูข้างๆมันดูไม่ชัด
ปล่อยเสียงได้จ้า
อ๋อนึกว่าไม่มีเสียงตอนแรก อ๋อจริงด้วย
เดินทางมากับเรา ยาวนานมาก จนมาถึงวันเนี้ยเขาก็ยังเดินทางไปกับเราอยู่อะ ก็อย่างที่คำที่ผมบอกว่า Ranger คือนักผจญภัยนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วเขาก็ยังผจญภัยกับผมแล้วก็เดินทางไปกับผมแบบเนี้ย
เนาะผจญภัยจริงแล้วทุกวันเลยเรา
ต่อไปอีกเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าเขาก็ยังจะอยู่กับผมแบบนี้เพราะผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
สักครั้งฉันกลับไม่แน่ใจสักที พอได้ลองรักดูก็กลัวจะดีไม่แบบนี้และครั้งนี้ฉันจึงลองขอฟ้าไป เหมือนว่าฟ้าอยากให้เริ่มใหม่ เหมือนว่าฟ้าครั้งนี้ตั้งใจเหมือนว่าฟ้านั้นรู้นะฟ้านั้นรู้ว่าเป็นเธอ
จำได้จำได้
ดวงดาวที่ฉันคอยเฝ้ารอส่องสว่างท่ามกลางความมืดมนทำให้โลกทั้งใบนั้นดูสดใสขึ้นทันทีจะโคจรด้วยรักจากนี้จะรักษาดูแลเธอให้ดี
โอ้ ก็สวย
หากพระอาทิตย์นั้นดับไปและแสงของเธอจะหมดไปให้หันทางนี้ฉันยังอยู่ที่เดิม
เออวันนี้คนไปเยอะมาก จำได้
เหมือนมีเวทมนต์ที่ทำให้ฉันไม่ผิดหวัง เมื่อได้ลองรักกันฉันก็ได้เข้าใจสักที ว่าความรักแท้จริงมันจะสบายใจแบบนี้
ฮัลโหลพี่เจ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด ขอให้พี่เจมีความสุขมากๆเฮงเฮงปังปังมีเงินมีทองไม่ขัดมือรักเจนะ
โอ้พูดเก่งมาก
祝你生日快乐，越来越火，我们爱你。
อ๋อไว้นี่
祝陈耀杰30岁生日快乐！世锦无至节目2025一切顺利。Happy birthday！
โอ้โห
Birthday, Jam. Best wishes from Russia, China. Wish you a happy and healthy 30.
新年好啊，Jam！祝你工作多多，挣钱多多，今年要再来中国哦，等你。
陈耀杰赞，生日快乐，苏三万个，Happy birthday นะฮะ นานา 爱你么么哒。
เฮ้ย
Happy birthday！新的一年祝你平安健康、星途璀璨，爱你。
Hello Jam, happy birthday! Chinese fans will always love you. Fighting!
在海拔2217的景点，祝果酱生日快乐！
โอ้โห คือน้องไม่ได้ตื่นเต้นแต่น้องสั่นเพราะหนาว เฮ้ย
ด้วยรักจากนี้จะรักษาดูแลเธอให้ดี หากพระอาทิตย์นั้นดับไปและแสงของเธอจะหมดไฟให้หันทางนี้ฉันยังอยู่ที่เดิ
ไหนอะ เอาหันไปไม่เห็นอะไรนะ นึกว่าจะเห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆอ๋อ เฮ้ยขอบคุณครับ
จะโคจรด้วยรักจากนี้จะรัก
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อะไร ยกมืออะไร
เขาบอกยกมือให้ปิดไฟยกมือให้ปิดไฟ
อย่าให้หล่นนะ สั่น
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาเค้กยังมาไม่หมดอ่ะพี่ต้อม สามชาสามชา พี่ต้อมบอก request เยอะจัง <laughs> ไป โอ้ย
ผมยังไม่อธิษฐานผมจะให้เจ๊ยืนอยู่อย่างนี้ก่อน อธิษฐานอธิษฐานนะครับ
พร้อมกัน
โอเค
แฮ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อะไรนะ ดึงเหรอ กด ต้องยังไงนะ กดอย่างนี้ก่อนแล้วก็กดอย่างนี้
จริงเหรอ
มันจะไม่บึ้มบั้มใช่ปะ
ฮะ โอ้ย
แล้วไงต่อแล้วกดเหรอ
กดเหรอ
กดเหรอโอ้
เอ้ย เลิศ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 เลิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศ
อ่าให้เก็บ
แจมไง อ่ะใครเก็บคนนั้นได้นะ
เดี๋ยวเคลียร์เวทีช่วยกันขอบคุณนะครับ ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่ support ตลอดเลยวันเกิดก็ ทำให้ทุกปีเลย อะไรนะ ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอคนนึง
อ๋อ อ่ะเธอยังมีลูกเล่นอีกอันนึงยังมีลูกเล่น
มันมีอีกอันหนึ่งปะใช่ไหม
มีอีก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 
โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะตอนปีที่แล้วเราก็ดึงใช่ปะ ใช่ไหมผมจำได้ อุ้ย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 ยูนิคอร์น
แต่เมื่อกี้ว้าวมากอะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ปิวปิวอ่ะ
อันนี้เอาเลยไหม
อันนี้ทำยังไงนะคะ
อันนี้คือ อ๋อ
ลุ้นอีกลุ้นอีก ไปอีกไปอีก อีกเออ หมดยังหมดยังยังไม่หมด หมดยังหมดยัง ไปอีกไปอีกป้า ยังไม่หมดยังไม่หมด เออ มาเห็นดูเจมาเห็นดูสภาพเจตอนนี้
ทำไมมันยาวจังอะ
ยังไม่หมดนะเนี่ย
เอาไปต่อ
ไปเออ
เจ๊ข้างในมันยังฝืดอยู่เลยอ่ะ
ยาวไปถึงหน้าฮอได้เลย
เอาไปต่อ
ไป ไป เอ้ย
เหลือไว้เล่นที่บ้านไหม
โอ้โห
ยังไม่หมดเหรอเออ เออ เออ อ่ะ
เดี๋ยวนะมันวนกลับมาที่เดิมเปล่าเนี่ย มันดูไม่ไปไหนเลย อ่ะไปต่อ
ไปไป เหมือนจะแล้วเหมือนจะแล้ว
เหมือนจะอีกเยอะเลยโอ้ยมันจะหมดแล้วเจ๊ โอ้โห
อ่ะ เออ น่ารัก เจ๊เก็บคืนที่เดิมด้วยเจ๊
เจ๊หมุนเดิมหมุนคืนหมุนที่เดิม ไม่เดี๋ยวกลับบ้านยากเดี๋ยว เขากลับยาก เดี๋ยวอาเอากลับยากเดี๋ยวอาเอากลับ โอ้ ขอบคุณครับ ตอนนี้คนที่เหนื่อยกับผมคือย่า พ่อ ช่วยกันแกะ
อ่า ถ้ามีกล้องเมื่อกี้ตอนเธอดึงออกดึงออกอะ
ครับ
ยานนั่งอย่างเงี้ย
โอ้ช่วงแรกๆอ่ะวันเกิดครั้งแรกที่จัดที่ไอ้ร้านอาหารตอนนั้นน่ะ พ่อผมรูดแบงค์20ที่มีกาวสองหน้าจนนิ้วมือไอ้ลายนิ้วมือหายอ่ะ เออพ่อโทรมาบอกว่า ไอ้สแกนนิ้วไม่ได้ ลายนิ้วมือหายแกรูดออกโอ้ยแบบแกะเป็นปีเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก โอ้ อ่ะ อ๋อ แล้วผมก็จะมาบ่นว่าปวดหลัง อ๋อ ไม่เป็นไรปวดอย่างนี้ผมปวดได้ ไม่เป็นไร เอาเรามาทำงานไงเราปวดได้เราไม่มีปัญหา อะไรนะครับ อ๋อไม่ต้องปวดแล้ว เมื่อกี้เดินเฉียวๆไปข้างหน้ากำแพงเลยนะยาวเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ของขวัญชิ้นแบบ ที่เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะจริงๆไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผมว่ามันมีค่าหมด ผมเก็บนะอะไรที่แบ่งปันคนอื่นได้ผมขออนุญาตแบ่งด้วยนะครับอันนี้แบบแจ้งไว้เพราะว่า ครับ ไม่งั้นผมจะไม่มีที่นอนบอกแล้ว เมื่อวานย่ามาก็เคลียร์บ้านกันวุ่นวายไปหมดก็ขอแจ้งไว้ว่าแบบเสื้อผ้าบางอย่างที่อาจจะแบบเราใส่ไม่หมดจริงๆอ่ะผมอาจจะแบบขออนุญาต บริจาคให้น้องๆที่เขาไม่มีกันจริงๆนะครับ ด้วยส่วนหนึ่ง ครับแม้กระทั่งแบบพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็อยากเก็บทุกอันแหละ แต่ด้วยบ้านผมมันไม่ได้ใหญ่เป็นฮอนี้อะทุกคน ถ้าบ้านผมใหญ่อย่างเงี้ยผมก็คงแบบเก็บทุกอย่าง ไว้ได้หมดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมผ่อนเงินไม่หมดก่อน กินทีละอันไปก่อน นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นแล้วก็ เค้กเมื่อกี้หมดทุกอันเลยนะครับขอบคุณมากสัญญาว่าเดี๋ยวเจ๊จะกินให้หมด นะครับ เจ๊ต้องกินเค้กให้หมดผมพูดแล้ว
เบาหวานขึ้นนะ
อ๋ อ พอดีว่าเจ๊เขาไม่กินน้ำตาลเขากินคลีนช่วงนี้ ไดเอทแล้วเนี่ยน้ำหนักลงนะ เอ้าขำอะไรอ่ะขำอะไรน้ำหนักลงแล้ว <laughs> เล่าเรื่องตอนไปถวายพระให้ฟัง เจ๊เดินขึ้นบันได ไอ้บันไดสูงๆอ่ะ เห็นเงานึกว่าแบบอุ๊ยทำไมเงาเหมือนพ่อเลยอ่ะ เขาบอก
เออแต่เหมือนจริงๆอะพ่อ
ถ้าพ่อลงมาแล้วเอามายืนข้างพี่ดักเลย
สภาพแบบ
อะไรนะ
ในเงาไม่มีคอด้วยอะ
ไอ้พ่อ บนขาบนขา ขอบคุณครับ ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมขอกินน้ำก่อน ฝากพี่มาร์คแป๊บนึง จิบน้ำแป๊บนึงพี่
พักอีกแล้วเหรอ
แอบไปร้องไห้แอบไปร้องไห้
ไม่แอบไปนวดแขนเมื่อกี้
ยาวจริงยาวจริงเก็บยังไงก่อน
ได้ยินไม่ใช่เสียงเสียงเงินนะแก๊ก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 นะ
กระดูก
กระดูกคุณแจมนะ
แตก
แต่มีสองคนนั่งยิ้มแล้วมีความสุขนะ คุณย่าคุณพ่อนั่นนะ
อย่าขำนะย่า
พ่ออยู่มืดๆคนเดียวห้ามยกนะ
<laughs> ยกมือยกมือ
อ่า
อ่ะ ก็ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานนี้แล้วนะฮะ อุ้ย เราจัดพอๆกับแฟนมีตเลยนะ
นานกว่าอีกค่ะ
พี่ต้อง จะ3 ชั่วโมงแล้วอ่ะพี่ต้องจะไปไม่ทันแล้วเนี่ย
พี่ต้องบอก
ไม่เป็นไรลาไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเอายาวดิทั้งนั้นอ่ะ
ลาแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นะครับ ก็ขอบคุณไปแล้ว มีอะไรอีกอ่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ One Connection ช่องวัน 31 ศิลปินนักแสดง ทุกๆคนที่มาช่วยกันวันนี้เลยผมก็ไม่นึกว่าน้องๆจะมากันเยอะขนาดนี้เหมือนกันครับ ผมก็คิดว่าผมก็คงแบบว่าก็เราก็ชวนแหละเราก็ชวนทุกคนศิลปินทุกคนบางคนก็ติดภารกิจติดนั่นติดนี่ แล้วก็ขอบคุณ ทีมเรือนชวนแสงด้วยเพราะว่าสมทบทุนบริจาคมาพอสมควรเลยครับเมื่อวานนี้แจ้งเข้าไปในกลุ่ม ทั้งโอ้โหไล่มาเลยหัวหน้าบ้านคุณไพลินไล่ลงมานะครับ คุณไพลินคุณอิ่มคุณอะไรโอ้โหทุกคนเลยนะครับช่วยกันบริจาคมา
ฝากบอก
ก็
บ้านแม่เธอด้วยว่ายังมีหมวกให้นะ ทำบุญมาแล้ว
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวเอาหมวกเดี๋ยวหมวกไปให้ครับที่ทำบุญมานะครับ แล้วก็ เหลืออะไรอีกอะ เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกแฟนมีไม่ใช่ดิขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน ขอบคุณกันดิ ขอบคุณพี่ๆวงต้องแบน
ต้องมิวสิกครับผม
น้องต้องมีเสียงโอเคผมก็ไปตั้งชื่อใหม่ฮะ
เอาไม่ใช่
ของพี่ก็เปลี่ยนทุกปีเหมือนกัน
ไม่ใช่ชลาแบนเหรอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนวันนี้แบบ พี่ๆเขาก็มาด้วยใจกันหมดเลย นะครับพี่คุณไปอาหารกันดิ
ไม่ได้เงินเหรอ
ไม่ได้ตังค์วันนี้ทำบุญ ไม่แบบก็จริงๆตั้งแต่โปรเจกต์ตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ก็ขอให้พวกพี่ๆเขาช่วยกันนั่นแหละครับเนี่ยแบบ artwork อะไรต่างๆอ่ะ
จ่ายเงินด้วย
ครับ สาธุ ใช่ก็ปรึกษากันปรึกษาหมดทั้งพี่เมย์ด้วยนะครับทั้งทุกๆคนเลยพี่แดดอย่างเงี้ยช่วยกันออกแบบโลโก้ทุกอย่างถ่ายอันนั้นอันนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ทุกขั้นตอนจริงๆแต่ผมก็จะต้องลงไปดูแหละทุกๆขั้นตอนแล้วก็ต้องฝากพี่ๆเขาว่าช่วงนี้เราก็โปรโมทละครด้วย นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับเรือนชวนแสงยังโปรโมทต่อจนจบแล้วฮะเรื่องนี้วันนี้วันเสาร์ อีก2วันเจอคุณศีลเดือดแน่ๆ นะครับ เดือดแน่ๆ อ่ะ เดินทางมาถึงตอนนี้แล้ว ผมมีเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่ยังไม่เคยร้องให้ทุกคนฟังเลย มามอบให้ แล้วเป็นเพลงที่อยากร้องมานานมาก อยากร้องมานานมากนะครับ ขอบคุณทาง What the Duck ด้วยนะครับ ที่กรุณา ให้เพลงนี้มาร้องในงานนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยที่อุตส่าห์แบบติดต่อทางค่ายให้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ อ่ะผมขอ ยังไม่บอกแล้วกันว่าเพลงอะไร ขอกีตาร์หน่อยฮะโอ้โห เดาได้ไหมว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับครับพี่ต้อง อ๋อโอเคโอเค นี่ดูแลดีมากเลย เดี๋ยวบังหน้าไม่ได้ไม่ได้บังหน้าบังหน้า ขอบคุณพี่ต้องครับ ยัง ครับครับครับรู้ฮะ ก็เพลงนี้นะครับขอมอบให้กับทุกคนแล้วก็ขอมอบให้กับ Ranger ทุกๆคนที่เราร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ กับเพลงการเดินทางครับ
บทความที่ฉันได้เขียน เกิดจากบทเรียนที่เธอเคยเรียน วาจาที่ฉันเอ่ยไป เกิดจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ ในสิ่งนั้น
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผมว่าหลายๆคนเคยฟัง
ทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้ ส่งเสริมต่อการก้าวเดิน เรื่องราวที่เราเผชิญ อยากให้เราเข้าใจมันไว้ การเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก
ขอไฟมาหน่อยมา
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ สวยมาก การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก ในความ รัก
ไหนมีใครร้องเพลงนี้ได้บ้างยกมือหน่อยดิ ผมขอช่วยผมร้องท่อนฮุกสักอีกท่อนหนึ่งได้ไหม มา
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำ ให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น ในความรัก ในความรัก ในความ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เสียงตบมือดังๆจ้า
พี่ป๊อปถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูป
มาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปขอแสงไฟฮอเต็มที่เลยได้เลยนะ